อธิบดีกรมพัฒนาที่ดิน เปิดงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยีเพื่อเริ่มต้นฤดูกาลผลิตใหม่ Field Day ปี 2564 จังหวัดสระบุรี วันพฤหัสบดีที่ 18 มีนาคม 2564 นางสาวเบญจพร ชาครานนท์ อธิบดีกรมพัฒนาที่ดิน เป็นประธานเปิดงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยีเพื่อเริ่มต้นฤดูกาลผลิตใหม่ Field Day ปี 2564 โดยมีนางอังคณา ชิตาติติ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรี นายสมนึก คงชู เกษตรจังหวัดสระบุรี ผู้แทนหน่วยงานสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ นายอำเภอมวกเหล็ก หัวหน้าส่วนราชการ นายกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้นำชุมชน เกษตรกรในพื้นที่และพื้นที่ใกล้เคียง ให้การต้อนรับและเข้าร่วมในพิธีเปิดงาน ณ ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพ การผลิตสินค้าเกษตร สปก.อำเภอมวกเหล็ก หมู่ที่ 3 ตำบลทรัพย์สนุน อำเภอมวกเหล็ก จังหวัดสระบุรี ทั้งนี้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ให้ความสำคัญกับการผลิตของเกษตรกร โดยมุ่งเน้นการสร้างความร่วมมือระหว่างภาครัฐและเกษตรกร จึงได้จัดกิจกรรมวันถ่ายทอดเทคโนโลยีเพื่อเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่ Field Day ขึ้น เพื่อเป็นส่วนสำคัญที่จะช่วยเตรียมความพร้อมของพี่น้องเกษตรกร ก่อนเข้าสู่การเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่ปี 2564 โดยให้หน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์บูรณาการทำงานร่วมกัน เพื่อเปิดโอกาสให้เกษตรกรได้เรียนรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยีการผลิต ช่องทางการตลาด ข้อมูลข่าวสารการเกษตร การเพิ่มศักยภาพการผลิตที่เหมาะสมกับสภาพพื้นที่ และเกษตรกรที่มาร่วมงานในวันนี้นำความรู้เทคโนโลยีที่ได้รับไปปรับใช้ให้เหมาะสมกับพื้นที่ของตนเอง
การจัดงานวัน Field Day หรือที่เราเรียกว่าวันถ่ายทอดเทคโนโลยีเพื่อที่จะเข้าสู่ฤดูการผลิตใหม่นะคะ เป็น โครงการที่สำคัญ เป็นนโยบายที่สำคัญของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ที่จะให้ เปิดเหมือนกับเปิดให้เกษตรกรเนี่ยได้ออกมาร่วมกันดู จัดแสดง ในเทคโนโลยีหรือนวัตกรรมหรือวิธีการที่ทันสมัยหรือวิธีการที่ดีๆได้ผล ให้เกษตรกรได้มาเรียน ได้มาศึกษาแล้วก็เอากลับไปใช้ในที่ของตัวเองสำหรับการจัดงานวัน Field Day ในพื้นที่สปก.ที่นี่นะคะก็ มีเรื่องของการเรียนรู้หลายๆเรื่องนะคะทั้งเรื่องดินเรื่องปุ๋ย เรื่องน้ำเรื่องพันธุ์ เรื่องกลุ่มวิสาหกิจอะไรต่างๆก็มาก็ทราบว่านอกจากในเรื่องของการเรียนรู้แล้วก็มีเรื่องของการนำผลผลิตต่างๆที่ดีๆ มาแสดงให้ทุกคนได้เห็นว่านี่คือ ความมั่นคงทางด้านการเกษตรของเราค่ะ